นิยายเสียงเรื่อง เมียเก่าของคุณสิงหา โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บทที่ยี่สิบ มาดามหยาง สิงหากับสวรรยา ร่วมมือกันเตรียมงานจัดการต้อนรับคุณหยางเฟยหลงเป็นอย่างดี วันพรุ่งนี้ก็ถึงวันที่คุณหยางจะเดินทางมาถึงเมืองไทย สิงหาเลยเข้ามาตรวจดูความเรียบร้อยในโรงแรมที่พักอีกรอบ เมื่อเห็นว่าไม่น่าจะมีจุดไหนที่ผิดพลาด เขาก็วางใจ และเตรียมพร้อมในการต้อนรับผู้ร่วมลงทุนใหญ่ เขาจะพยายามให้เต็มความสามารถ เพราะโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยรับผิดชอบมา และป๊าก็หวังว่างานนี้เขาจะทำให้สำเร็จ กำหนดการเดินทางที่ฝ่ายเลขาของคุณหยางส่งมาให้ คุณหยางกับครอบครัวจะมาถึงไทยเวลาประมาณบ่ายสอง เขาเข้าพักผ่อนที่โรงแรมตามที่คุณสิงหาจัดเอาไว้ ตอนเย็นจะเป็นการเลี้ยงต้อนรับอย่างเป็นทางการ ซึ่งอาหารเย็นเลขาคุณหยาง request มาว่าจัดอาหารไทยให้มาดามหยางหนึ่งชุด และขอไข่เจียวหมูสับปรุงตามสูตรที่ส่งมา มาดามหยางคนนี้คงคิดถึงอาหารไทย อยู่แผ่นดินใหญ่ถึงจะมีอาหารไทย แต่รสชาติคงไม่ถูกใจเหมือนกับมาทานที่ไทย คุณสามารถจัดให้ได้ไหมครับ สิงหาถามสวรรยา ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวสวรรยาจัดให้ จะสั่งอาหารจากร้านอาหารไทยระดับห้าดาวมาให้มาดามหยางเลยค่ะ แต่แปลกนะคะ request มาโดยเฉพาะไข่เจียวหมูสับให้ปรุงตามสูตรที่ให้มา คงเป็นอาหารจานโปรดของมาดามหยาง คงเป็นอย่างนั้นค่ะ สามีรวยล้นฟ้าแบบนี้จะทำอะไรก็ได้นะคะ อยากเห็นหน้ามาดามหยางคนนี้เหลือเกิน เย็นนี้คุณก็ได้เห็น อย่าลืมนะครับ มาดามหยางมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณหยางเฟยหลง พี่สิงหาคะ สวรรยาเข้าใจค่ะ รับรอง งานนี้มาดามหยางต้องประทับใจแน่นอน ขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันที่งานเลี้ยงเลยนะ งานเลี้ยงรอบค่ำวันนี้ ทางบริษัทของสิงหาจัดงานเลี้ยงต้อนรับ และแขกที่มาร่วมงานส่วนมากเป็นฝ่ายบริหารและผู้ถือหุ้นของบริษัท เอส ดี Garment เท่านั้น แขกที่เชิญนอกจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของครอบครัวสวรรยา โดยรวมคนที่มาร่วมงานเลี้ยงไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยคน สิงหาจัดงานเลี้ยงในส่วนของห้องรับรองใหญ่ของโรงแรมที่จองไว้ให้ครอบครัวของคุณหยางเฟยหลง และคนติดตาม เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและง่ายต่อการดูแลรักษาความปลอดภัย เวลาหกโมงเย็น แขกเหรื่อทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อมาต้อนรับ และถือโอกาสเสนอกิจการของบริษัทตนเองครั้งนี้ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะได้เจอนายทุนอย่างใกล้ชิด ถ้ารอบนี้คุณหยางเฟยหลงอยากเอาใจภรรยาคนสวยที่เป็นคนไทย การที่จะมาร่วมงานแบบนี้คงหาได้ยาก เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ต่างไม่มีใครยอมพลาด โดยเฉพาะเจ้าภาพงานบริษัท เอส ดี Garment คงหวังสูงเช่นกัน หกโมงครึ่งตามหมายกำหนดที่คุณหยางเฟยหลงพร้อมครอบครัวจะมาร่วมงานเลี้ยง โต๊ะ วี ไอ พี อยู่ด้านในสุด คือโต๊ะที่ถูกเตรียมเอาไว้สำหรับครอบครัวคุณหยางโดยเฉพาะ และโต๊ะนี้จะจัดอาหารเป็นพิเศษ คือมีการเสิร์ฟอาหารไทยคู่กับอาหารจีน คุณหยางพร้อมกับมาดามหยางและลูกๆทั้งสามคนก็มาถึงงานเลี้ยง ลูกชายคนโตอายุประมาณห้าขวบ เดินนำหน้าพ่อกับแม่ ส่วนเด็กผู้ชายอีกคนอยู่ในอ้อมแขนของคุณหยาง และเด็กผู้หญิงอีกคนอยู่ในอ้อมแขนของมาดามหยาง เด็กสองคนที่พ่อกับแม่อุ้มมา มองก็รู้ว่าเป็นฝาแฝดชายหญิง ตามมาด้วยบริการของหยางเฟยหลงและการ์ดที่สิงหาจัดเอาไว้ให้ เมื่อทั้งหมดมาถึง สิงหาและครอบครัวรีบเดินไปต้อนรับ พอสิงหาได้เห็นครอบครัวของคุณหยางเฟยหลง โดยเฉพาะมาดามหยาง เขาถึงกับตกตะลึง เพราะมาดามหยางคือคนที่เขาตามหามาตลอดสองปี ที่แท้ตุลไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย ตุลอยู่ต่างประเทศ จึงทำให้เขาหาตัวไม่เจอ สิงหาอย่าทำให้เสียงาน เสียงป๊าบอกกับสิงหาเบาๆ พอป๊าก็ตกตะลึงเมื่อได้เห็นหน้ามาดามหยางเช่นกัน แต่ด้วยมีสติมากกว่าจึงรีบเตือนลูกชายก่อนที่สิงหาจะทำอะไรที่ไร้สติ สวัสดีครับคุณหยางเฟยหลงและมาดามหยาง สวัสดีครับ หยางเฟยหลงกล่าวสวัสดีตอบ ไม่ใช่เฉพาะสิงหาที่ตกตะลึง ตุลเองก็ตกตะลึงเช่นกัน เขาไม่นึกเลยว่าเขากับคุณสิงหาจะได้เจอกันเร็วขนาดนี้ แต่ก็ช่างเถอะ ทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้นและจุดที่สิ้นสุดอยู่แล้ว และตอนนี้ตุลก็มีครอบครัวที่อบอุ่น สวรรยาไม่ทันสังเกตเห็นสีหน้าของสิงหา เธอรีบเชิญคุณหยางไปที่โต๊ะอาหารที่จัดเอาไว้รับรอง ขอเชิญคุณหยางและครอบครัวที่โต๊ะอาหารค่ะ สวรรยาเดินนำหน้าพาครอบครัวหยางเฟยหลงไปที่โต๊ะอาหารตามด้วยครอบครัวของสิงหา ป่ะที่รักค่อยๆเดินนะครับ หยางเฟยหลงแขนข้างหนึ่งอุ้มลูกชาย แขนอีกข้างแตะที่เอวของภรรยาเบาๆ ก่อนจะพาไปยังโต๊ะอาหาร ขอบคุณครับเฮีย ตุลกล่าวขอบคุณสามี ทั้งหมดเดินมาที่โต๊ะอาหารที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ พร้อมสำหรับการรับประทาน แขกที่ได้รับเกียรติให้ร่วมโต๊ะ มีครอบครัวของสิงหาจำนวนสามคน คือ ป๊า ม้า สิงหา และแขกพิเศษคือสวรรยา ทางฝ่ายคุณหยาง มีคุณหยาง มาดามหยาง และลูกๆทั้งสามคน ผมขอแนะนำคุณหยางเฟยหลงให้รู้จักคนแรก คุณไพศาล เดชวรดล คุณพ่อของผมครับ คุณหญิงพิมพิลาศ คุณแม่ของผม และคุณสวรรยา เป็นคู่ค้าของบริษัท เอส ดี Garment ครับ สิงหาไม่ได้แนะนำตัวเอง เพราะเขาได้เข้าพบคุณหยางเฟยหลงก่อนหน้านั้นแล้ว ทันทีที่คุณหยางเฟยหลงมาถึงโรงแรม เขาขอเข้าพบคุณหยาง แต่เขาไม่เห็นภรรยาของคุณหยางและลูกๆอยู่ด้วย ทำให้เขาไม่รู้ว่าภรรยาของคุณหยางก็คือตุลพัฒน์นั่นเอง สวัสดีครับคุณไพศาล คุณหญิงพิมพิลาศ และคุณสวรรยา ผมขอแนะนำภรรยาของผมให้รู้จักครับ ตุลพัฒน์หยาง และลูกๆของผม คนโต แมทธิวหยาง คนรอง อาเธอร์หยาง และคนสุดท้าย อลิเซียหยาง เด็กๆน่ารักจังเลยค่ะ สวรรยาอดไม่ได้เมื่อเห็นความน่ารักของเด็กทั้งสาม ขอบคุณครับ หยางเฟยหลงแนะนำภรรยาและลูกๆของเขาให้ครอบครัวสิงหาและสวรรยาได้รู้จัก แมทธิวหยาง อาเธอร์หยาง และอลิเซียหยางอย่างนั้นหรอ สิงหาแทบหมดเรี่ยวแรง เขามองดูลูกชายคนโต น้องกัน โตขึ้นมาก ส่วนเด็กอีกสองคน อายุน่าจะขวบกว่า ลูกของเขา ลูกของเขาทั้งสามคน แต่ลูกของเขากลับไปเป็นลูกของคนอื่น ใช้นามสกุลของคนอื่น ทั้งป๊าและม้าของสิงหาต่างพูดไม่ออกเหมือนกัน ต่างก็ยิ้มให้กับความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กๆ แต่ถ้ามองดูที่ตา ก็จะเห็นแววตาขมขื่น หลานของตัวเองแท้ๆ แต่กลับกลายเป็นลูกหลานของตระกูลอื่น มาดามหยางคะ ลองชิมอาหารไทยดูนะคะ ดิฉันสั่งตรงจากอาหารไทยระดับห้าดาว รับรองว่ารสชาติอาหารต้องถูกปากของมาดามหยางแน่นอนค่ะ ขอบคุณครับ และอาหารที่สั่งทำโดยเฉพาะค่ะ ไข่เจียวหมูสับตามสูตรที่มาดามให้มาเลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นธุระจัดการให้ ผมทำให้คุณสวรรยาลำบากหรือเปล่าครับ ไม่เลยค่ะ ดิฉันเต็มใจ ขออนุญาตเรียนถาม ไม่ทราบว่าไข่เจียวหมูสับเป็นอาหารจานโปรดของใครคะ เป็นอาหารจานโปรดของแมทธิวครับ รายนั้นชอบมากๆเลย ภรรยาของผมชอบทำอาหารไทยครับ อยู่ที่แผ่นดินใหญ่ ผมต้องทำห้องครัวให้ใหม่หมดเลย ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยชอบอาหารไทยเท่าไหร่ เพราะมันเผ็ด แต่พอตุลทำให้ เอาเป็นว่าผมต้องกลับมาทานอาหารที่บ้านทุกวัน เพราะผมติดใจอาหารไทยซะแล้ว หยางเฟยหลงพูดถึงภรรยาของตนด้วยความสุข ผิดกับอีกสามคนที่ร่วมโต๊ะ ที่ต้องฝืนยิ้มทั้งๆที่ในใจอยากร้องไห้ ส่วนสวรรยาผู้ที่ไม่เคยรู้เรื่องราวของสิงหาและลูกๆ เมื่อได้มาเห็นมาดามหยางและลูกชอบอาหารที่เธอจัดให้ สวรรยาก็นึกถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับสิงหาและธุรกิจของเธอ อ๋อ ของชอบของคุณแมทธิวนี่เอง ดิฉันสั่งพิเศษมาสองจานค่ะ คงต้องขอลองชิมบ้างแล้ว เชิญเลยครับ คุณสิงหาลองชิมดูนะครับ ตุลชวนสิงหา ขอบคุณครับ สิงหาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง มามาแมทธิว ป๊าป้อน ครับป๊า ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณหยาง เวลาอยู่กับลูกๆ กลายเป็น Family Man เลยค่ะ สวรรยาพูดด้วยน้ำเสียงและสายตาที่แสดงถึงความชื่นชม เฮียครับ ส่งรูปให้ผม เดี๋ยวผมป้อนข้าวลูกเอง สูทคุณจะเปื้อน ตุลกลัวว่าอาเธอร์จะทำสูทของสามีเปื้อน เขาจึงขอเอาลูกมาอุ้มเอง เพราะจะได้สะดวกในการป้อนข้าว ไม่เป็นไร คืนนี้เฮียไม่ได้ไปธุระที่ไหนต่อ เดี๋ยวเฮียป้อนข้าวลูกเอง ครับเฮีย ตุลรับคำพร้อมกล่าวขอโทษคนร่วมโต๊ะอาหารในวันนี้ ขอโทษด้วยนะครับ เด็กๆอาจจะทำเลอะนิดนึง ตุลพูดด้วยความเกรงใจ เพราะภาพของเด็กเล็กทานอาหาร อาจจะเป็นภาพที่ไม่น่าดูสำหรับบางคน ความจริงคืนนี้ เขาได้บอกกับเฮียหยางแล้วว่าไม่อยากพาลูกมาทานข้าวด้วย กลัวเด็กๆทำเสียงาน แต่เฮียอยากให้ตุลพาลูกมาด้วย เพราะบอกว่าเป็นการทานข้าวแบบไม่เป็นทางการ น่ารักค่ะ สิงหา เรามีเด็กๆแบบนี้สักสองสามคนดีไหมคะ แสดงว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ หยางเฟยหลงถามโดยไม่ได้หันไปมอง เพราะในขณะนี้เขากำลังยุ่งกับการป้อนข้าวให้อาเธอร์อยู่ ส่วนแมทธิวเขาแค่ตักอาหารใส่จานให้เท่านั้น รอว่าที่เจ้าบ่าวมาขออยู่ค่ะ สวรรยาพูดท่าทีเอียงอาย เพราะตอนนี้เธอรอสิงหามาขอจริงๆ ภาพที่ทุกคนร่วมโต๊ะได้เห็นก็คือ นักธุรกิจใหญ่กำลังใช้ความพยายามในการป้อนข้าวให้กับลูกๆของเขา โดยมีภรรยานั่งเคียงข้าง ป้อนข้าวให้กับลูกสาวที่น่ารัก บรรยากาศที่โต๊ะอาหารเป็นบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความสุขแบบครอบครัวสุขสันต์ สิงหากลืนข้าวแทบไม่ลง น่าจะเป็นเขาใช่ไหมที่นั่งอยู่ข้างตุลและป้อนข้าวให้กับลูกๆ แต่ทำไมมันกลายเป็นที่ของคนอื่น คนอื่นที่เขาเทียบไม่ได้เลยสักนิดเดียว แต่แปลกนะคะ ดูไปดูมาทำไมเด็กๆทั้งสามมีใบหน้าคล้ายคุณคะคุณสิงหา สวรรยา คุณหญิงพิมพิราชอดไม่ได้ที่จะพูดออกมา ขอโทษค่ะ สวรรยาพูดเพราะรู้สึกผิด เธอพูดอะไรที่เพ้อเจ้อน่าเกลียด ตุลถึงกับพูดไม่ออก ลูกของเขาทั้งสามคนหน้าเหมือนคุณสิงหาอย่างที่สวรรยาพูดจริงๆ คุณหยางเฟยหลงไม่ได้ยินแบบนั้น แทนที่เขาจะโกรธ เขาไม่โกรธ แถมยังพูดว่า คุณสิงหาหน้าตาหล่อเหลา ถ้าลูกๆของผมหน้าตาแบบคุณสิงหาก็ดีเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะแมทธิวกับอาเธอร์ สาวๆติดกันเติม ส่วนอลิเซีย สงสัยผมต้องเริ่มไว้หนวดเขาเสียแล้ว เฮียครับ อายเขา โอ้โอที่รัก เฮียพูดเล่น เพลง ช้อนในมือของสิงหาตกกระทบกับจานข้าวเสียงดัง จนคนทั้งหมดต่างหันมามองหน้าสิงหา สิงหารู้ตัวรีบกล่าวคำขอโทษ ผมขอโทษครับที่เสียมารยาท พอดีผมเผลอวางช้อนแรงไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ มาทานข้าวกันต่อ มีอาหารไทยอะไรอีกที่ผมพอจะทานได้ คุณลองทานต้มยำกุ้งดีไหมครับ ไม่เผ็ดมาก คุณทานได้ เดี๋ยวตุลแกะกุ้งให้ ตุลแกะกุ้งให้กับหยางเฟยหลง คนตัวโตไม่ยอมทานข้าวเอง อ้อนภรรยาให้ป้อนข้าว โดยอ้างว่าเขาไม่มีมือในการตักข้าว เพราะตอนนี้เขากำลังป้อนข้าวให้กับอาเธอร์อยู่ ตุลส่ายหน้าด้วยความอ่อนใจกับความขี้อ้อนของสามีตัวโต ในที่สุดเขาก็ยอมแพ้ป้อนข้าวให้ทั้งพ่อและลูก เรื่องงานรอสักครู่เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ผมขอป้อนข้าวให้ลูกก่อนนะครับ จบบทที่ยี่สิบ